นั่งสมาธินี่ฆราวาสน่าจะได้สัก ขั้นต่ำเลยสักชั่วโมงหนึ่ง เยอะไปไหม หรือครึ่งชั่วโมงก็ได้ครึ่งชั่วโมงแล้วครึ่งชั่วโมงเช้ากลางวันเย็น ถ้าได้นานสักชั่วโมงก็ยังดี ของ ภิกขุบวชมาเนี่ยน่าจะ 2-3 ชั่วโมงเนี่ยน่าจะแบบว่านั่งรวดเดียวเนี่ยน่าจะเป็นมาตรฐานได้ นะ ควรจะทำได้ มันจะได้มีความมีสักช่วงหนึ่งที่เรามีความต่อเนื่องในสมาธิอยู่ตลอดอย่างเงี้ย ก็ เพราะว่าถ้าเราสามารถต่อเนื่องได้ตลอด24ชั่วโมงเนี่ย มันก็คือ ก็ น่าจะใกล้เคียงกับ อกุศลไม่มีเท่าปลายขนทรายใช่ไหมซึ่งก็จะมี สิทธิ์ที่จะปรินิพพานในทิฏฐธรรม งานรักศรัทธาตถาคต ปีนี้ น่าจะเปิดธรรมเรื่องอะไรดี จริงเราไล่มาแต่ละอริยบุคคลแล้วขึ้นมาถึงจิตมโนวิญญาณแล้วก็ แยกฝั่งสังคตะกับอสังคตะแล้วเนี่ย ทีนี้เราก็อาจจะ ย้อนกลับมาดูภาพรวมก็ได้ว่า ใครเป็นผู้ที่ท่องเที่ยวในสังสารวัฏ ซึ่งก็คือสัตว์ เป็นผู้ท่องเที่ยว เราและพวกเธอทั้งหลายได้ท่องเที่ยวไปแล้วในสังสารวัฏ ตลอดการยืดยาวนานถึงเพียงนี้ เพราะความที่ ไม่รู้ซึ่งอริยสัจทั้งสี่ ดังนั้นพระองค์ก็ เคยเป็นผู้ที่ท่องเที่ยวไป และพวกเราก็ยังท่องเที่ยวไปต่อพระองค์หยุดและเรายังท่องเที่ยวต่อ เพราะความที่ไม่รู้ซึ่งอริยสัจทั้งสี่ ทีนี้ผู้ที่ท่องเที่ยวเนี่ยคือใคร ก็จะมีพระสูตรที่ตรัสว่า อวิชชานิวรณานัง สัตตานัง ตัณหาสัญโยชนานังอย่างเงี้ยนะ อวิชชาเป็นเครื่องกั้น ของ สัตตานัง ของผู้ยึดติดเนี่ยตัณหาเป็นเครื่องผูก ธาตุอันซามวิญญาณไปตั้งอยู่ธาตุปานกลางวิญญาณไปตั้งอยู่ ธาตุปราณีตวิญญาณไปตั้งอยู่ ดังนั้นสัตว์ แต่ละสัตว์ก็ ยึดถือซึ่งวิญญาณ เป็นตน ที่พระองค์ตรัสว่าวิญญาเนโยฉันโทโยราโคยานันทิยาตัณหา ตัตระสัตโตตัตระวิสัตโตตัสมาสัตโตติวุจติ ฉันทะอันใดราคะอันใดนันทิอันใดตัณหาอันใด ที่มีอยู่ในวิญญาณ การติดแล้วคล้องแล้วซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยถูกเรียกว่าสัตว์ ดังนั้นสัตว์นั้นก็ เข้ามายึดถือวิญญาณวิญญาณก็ไปปฏิทิตัง ใน ธาตุอันซามธาตุปานกลางธาตุปาณีต สัตว์จะยังอัตภาพให้เป็นไปตามอารมณ์นั้นต่อไป ดังนั้นผู้ยึดติดก็จะได้อัตภาพ เป็นไปตามอารมณ์นั้น อารมณ์ก็คือผืนนา เขตตัง กัมมังเขตตัง สัตว์จึงเป็นไปตามกรรม หรือเป็นไปตามอารมณ์ อารามเนอารามณะ หรือเป็นไปตามผืนนา อารมณ์ที่ตนเองเนี่ย ไปตั้งอาศัยไปปฏิทิตัง ได้อัตภาพตามนั้นแล้วก็เป็นไปตามนั้น ในขณะที่ได้อัตภาพขึ้นมาแล้วได้กายขึ้นมา จะเป็นกายเทวดากายมนุษย์กายเดรัจฉาน ขณะเดียวกันวิญญาณก็เกิดดับ ก็สร้างกรรมใหม่อีก ไปนึกไปคิด นะ เดรัจฉานก็คิด อยากหาอาหารละนะอยากทำรังนะ อยากไปโน่นอยากทำนี่ มันก็ทำตามความคิดมัน ตัวความคิดก็คือเขตตังคือกรรมคืออารมณ์คือผืนนา สัตว์โลกก็เป็นไปตามกรรม ตัวกรรมจะคิดได้ก็ จาก อนุสัยหรือกุศลมูลกับอกุศลมูลที่ตัวเองเนี่ย สั่งสมมาตลอดสังสารวัฏก็เป็นเหตุให้ อารมณ์อันเป็น กุศลธรรมหรืออกุศลธรรมเนี่ยเกิดขึ้นต่อเนื่องเป็นระยะระยะไปเรื่อยๆสัตว์โลกเมื่อ ยึดถือซึ่งความคิดความดำริต่างๆว่าเป็นเรา ก็จะคิดว่าเราคิด เรามีดำริอย่างนี้เรามีสัญญาอย่างนี้ เราก็ทำตามความคิดนั้นไปต่อ วันนี้เราอยากเดินตอนนี้อยากนั่ง ตอนนี้อยากกิน ตอนนี้อยากดื่มน้ำ แล้วก็ไป สัตว์โลกก็เป็นไปตามกรรม ทำกรรมไปแล้ว ผลวิบากนั้นเป็นอย่างไร สัตว์ก็เลยจะต้องรับผลวิบาก จากกรรมนั้น ดังนั้นตัวเอง สมมุติว่า มีอารมณ์อยากไป ฆ่า ก็ต้องรับผลวิบากจากการฆ่า อารมณ์อยากไปขโมยก็ต้องรับผลวิบากจากการขโมย ซึ่งผลวิบากก็จะมีหลากหลายต่างกัน อยากไปพูดเพ้อเจ้อก็ได้รับผลวิบาก อย่างเบาอย่างหนัก อย่างเบาก็จะทำให้วาจาเขาไม่มีใครเชื่อถือ อย่างหนักก็เป็นไปเพื่อนรกกำเนิดฌานปริวิสัย ก็ให้รู้จักกรรมอย่างถูกต้อง อารมณ์เรานั่นเองแหละความคิดความดำริ สัตว์ก็เลยได้อัตภาพ หลากหลายเยอะแยะก็เลยเป็นสัตว์โลกเป็นสัตว์ทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายจึงเป็นผู้ที่ กำลังท่องเที่ยว ไปในสังสารวัฏ วิญญาณไม่ได้ท่องเที่ยววิญญาณ มีหน้าที่รู้อารมณ์แล้วก็ดับ รู้มาแล้วดับรู้มาแล้วดับรู้มาแล้วดับแค่นั้น เป็นธาตุตามธรรมชาติเหมือนแสงสว่างสว่างมาแล้วก็มืด เหมือนรอยแดดบนผิวน้ำณเวลาหนึ่งรอยแดดก็จะหายไป หรือถ้าเมฆมาบังรอยแดดก็จะหายพอเมฆผ่านไปรอยแดดก็โผล่มาอีก รอยแดดก็ดับ เกิดดับเกิด อยู่ตลอดเวลา ก็เหมือนกับ จิตเหมือนกัน พระองค์จึงบอกรัตติยาจะทิวสัสสะจะ อัญญเทวะอุปชติอัญญังนิรุชติ กลางคืนบ้างกลางวันบ้าง ดวงหนึ่งเกิดดวงหนึ่งดับ อยู่ตลอดเลย ดังนั้นจิตก็เกิดดับตลอดเป็นท่าตามธรรมชาติ มาพูดถึงเนี่ยทำไมพระเจ้าตรัสขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ดูแล้ววิญญาณเนี่ยอยู่ตรงกลางเลย เพราะวิญญาณมีเหตุเกิด และวิญญาณก็มี ธรรมที่เกิดแต่เหตุคือวิญญาณ วิญญาณอยู่ตรงกลางระหว่างมโนกับจิต พอดี ท่านบัญญัติตัวเดียว ปุ๊บดึงมโนกับจิตมาด้วย เพราะมันหนีกันไปไม่ได้ จับวิญญาณมาปุ๊บ จิตมาด้วย มโนมาด้วยเพราะต้องพูดถึงเหตุเกิด และต้องพูดถึงความดับ ถ้าวิญญาณผูกต่อไป ก็เป็นจิต ปัทมังจิตตังอุปนัง ปัทมังวิญญาณัง ปาตุภูตัง พอวิญญาณปรากฏก็คือจิตเกิดนั่นเอง นามรูปะสมุทยาจิตตัสสะ สมุทโย นามรูปะ นิโรธา จิตตัสสะ อัตถังคโม จิตก็ตั้งอยู่ไม่ได้ นามรูปะสมุทยาวิญญาณะสมุทโย ถ้านามรูปปรากฏ นั่นคือจิตเกิด นามรูปปรากฏนั่นคือวิญญาณเกิด นามรูปนิโรธาวิญญาณนิโรโธ ถ้านามรูปดับวิญญาณก็ดับ ดังนั้นพอดึงวิญญาณมาหนึ่งตัวปุ๊บเนี่ยมโนมาด้วยจิตมาด้วยพร้อมกันเลยจิตมโนวิญญาณ วิญญาณแล่นไปท่องเที่ยวไปจึงไม่มี สัตว์เป็นผู้ยึดถือวิญญาณ แล้ววิญญาณ ก็ ปรากฏขึ้น ตั้งอยู่ในผืนนา สัตว์ก็ยึดถือผืนนาเป็น ตัวตนของมันอีก ดังนั้นสัตว์ก็เลยเปลี่ยนอัตภาพเรื่อยๆถ้าได้กามภพพอตายจากกามภพเดี๋ยวไปได้รูปภพ เดี๋ยวไปได้อรูปภพ เดี๋ยวกลับมารูปภพกลับมากามภพมันก็วนอยู่ในภพสาม วนอยู่ในภพสามอย่างนี้ ส่วนวิญญาณนั้นสัตว์ก็เปลี่ยนตลอด เพราะวิญญาณเกิดดับเร็วมาก การรับรู้ครั้งหนึ่งก็วิญญาณตัวใหม่ตลอด สัตว์ก็จะเปลี่ยนการยึดถือซึ่งวิญญาณอยู่ตลอดเวลาแม้กายยังไม่แตกทำลาย ภพชาติก็เลยเกิดตลอดภพก็เกิดตลอด เท่ากับว่าภพเนี่ยมีทุกครั้งที่เราคิดนึก รู้สึก หรือรับรู้อารมณ์ใดขึ้นมาก็ตามภพเกิดแล้ว ก็ต้องเข้าใจภพให้กว้างอย่างนี้ เพราะส่วนใหญ่จะเข้าใจภพว่า เหมือนเป็นการรองรับอัตภาพที่เราได้ ต้องไปเกิดเป็นเทวดาก่อนนะถึงจะเปลี่ยนภพใหม่ต้องไปเกิดเป็นเดรัจฉานเปลี่ยนภพใหม่ จริงๆกายยังไม่พังเนี่ยนั่งอยู่นี่ ภพก็เปลี่ยนตลอดเวลาเลย ภพเปลี่ยนตลอด ชาติก็มีขึ้นตลอด เพราะมีภพจึงมีชาติ ชรามรณะก็มีตามมา ตัวชาติ ก็พูดได้อย่างว่าคือสัญโยคะ ผูกติดกับอารมณ์ พอมีการผูกติดกับอารมณ์ปุ๊บเนี่ย งอกละ เป็นชาติละเกิดละการเกิดปรากฏขึ้นละ หรือเมล็ดพืชงอก ผูกติดกับอารมณ์ หรือเมล็ดพืชงอก หรือเพลิน ขณะที่เพลิน ก็มีความพอใจมีอุปทาน เป็นการเจริญงอกงามไพบูลย์ของวิญญาณ อันเดียวกันหมดเลย ดังนั้นผู้ที่แล่นไปท่องเที่ยวไปก็เลย เป็นผู้ที่ยึดติดนั่นเอง ไม่ใช่วิญญาณ ไม่ใช่วิญญาณนะ วิญญาณก็แค่เกิดดับเกิดดับเป็นธาตุตามธรรมชาติไม่รู้เรื่องอะไร